วันนี้เป็นวันเกิดของลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ดูแลลูกเมียให้ดีๆ เป็นสามีที่ดี
น้องสิพาไปทบทวนความหลัง สิพาไปนางยังไง เด้อเดียงดังเด้อเดียงดัง
มาต่อที่บรรยากาศตอนเย็นครับผม วันนี้สนับสนุนโดยวาทิตซาวนะครับ รับงานเวทีเครื่องเสียงทั่วประเทศ เอาละลองลองดู เออโอ้ยมาทานมาทาน ป้าของขวัญให้ลุงเหรอ เอา มีปี้น้อยด้วย หนูยังไม่ได้ซื้อรถให้นะขอเก็บเงินก่อนป้า โอ้ซื้อเลยลุงไป ครั้งนี้ด้วย อืมเก่งจังเลยป้าของขวัญขอบคุณครับ
ปาดแม่เฒ่าให้ของขวัญ
ป้า
ร่ำรวยร่ำรวยอยู่ดีมีแฮงเจริญเจริญ
นี่ของขวัญจากแม่เทาอันนี้จากแม่เทาอันนี้จากลูก อุ้ย
น้องก็อยากรู้พ่อน้อง อ้าปากสวออยู่
อันนี้จาก
รอแล้วแล้ว
โอ้ happy happy
ดูลูกซื้อยังไงเบิ่งดูนั่น
ป้าดใส่ คอทองคำ ป้าดแหวนพร้อม ปื๊ด
แพงมากนะเส้นละสามสิบเก้าบาทนุ่น
เอาจุดประสงค์ที่จัดงานวันนี้ครับ
นะครับก็เพื่อที่จะ
ขอบคุณขอบคุณนะครับเนาะ
ขอบคุณขอบคุณ
พี่น้องไทยบ้านเฮ้านะครับบ่ว่าจะเป็นร้านแม่ครัวหัวร้อนร้านน้ำแล้วก็ แจ้วบองนะครับ มื้อนี้ก็ อยากตอบแทนนะครับผมก็เอิญมากินข้าวกินน้ำน้ำกันนะครับเนาะ ก็เป็นมื้อนี้ก็ เป็นค่ายวันเกิดนะครับของไอวุสโลพร้อมนะครับก็เลยจัดร่วมกันซะเทิงเลี้ยงปีใหม่เทิงเลี้ยงวันเกิดเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม
อุ้ยพนักงานฉันคืองามแท้ อันนี้บินมากินเหล้าถังไอ้วิสโล
บินมากิน
นัดกันมาเมาค่ะวันนี้ เออ ถ้าไม่ลากลิ้นไม่นอนวันนี้
พักผ่อนนะครับผมกินน้ำกินท่าเติมเราเติมยาซะก่อน่
ไปตะเมาใช
นะครับผมเดี๋ยว
มึงเมาใจมันหวาน
เจอเจอกับในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์จำน้องเจอชายผู้ถือดอกไม้มาซื้อหยังคิดเบิ่งทางหน้าหน้านั่งคุยกันเคยเอาตักปักปิ้งลาตั้งจำได้เหลือว่าลืมแค่ว่าสาธุเด้อคือพอวันนั้นแน่ไทยหัวใจพี่มอบแด่นางกุหลาบสีแดงวันรักวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของ
Happy birthday ลุงวุฒิค่ะ Happy birthday Happy Happy birthday
เอาเออเออออก
ค่ะก่อนอื่นก็ขอสวัสดีปีใหม่แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะวันเกิดลูกๆก็ขอให้ลูกมีสุขภาพแข็งแรง อ่ากิจการงานร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองนะคะ
ยายแดงเจ้าสีย่อมแพ้อยู่บอกมาเลยเร็วๆเอานี่ไหมนี่เอาไปเร็ว
วันนี้เป็นวันเกิดของลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนะคะ
บอกว่าหัวดีหัวน้อง
แม่ก็ไม่มีอะไรมากขอให้ลูกมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง ดูแลลูกเมียให้ดีๆเป็นสามีที่ดีและก็เป็นพ่อที่ดีนะ อย่าเอาตัวอย่างแบบ ไม่พูด ให้กิจการงานที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ต่อไปขอให้มีแต่ เงินไหลมาเทมามีความสุขนะลูกแค่นี้แหละ
เอาท่านผอ เออ บูปลาฟาดงมาพอกันได้นี่สองคนนี่ อืม
เอาเกิด ใช่ใช่เนาะ
เออถือดาที่แต่ละห้องคนละ
ก็ขอให้น้องชายนะครับน้องน้องชายผมนี่ก็ขอให้มีแต่ความสุข มีแต่ความสุขหลายๆก็ ให้ลูก แข็งแรง กิจการรุ่งเรือง นะครับแล้วก็ต่อไปก็ เหลืออย่างเดียวละ เนาะ
รู้กันครับ
โอเคครับผมครับก็มีแต่ความสุขนะครับ รักครับรักรัก
โอเคขอบคุณค่ะ
ซื้อเองกับมือเลย
อ๋อของอันนี้ของใครคะ
อันนี้ของพี่ปา
อ๋อของพี่ปา ไปใส่น้องบัดนี้คุณดุลคุณดุลไปใส่น้องบัดนี้
โอเควันนี้ก็ขอให้วุชโร happy happy
ขอบคุณครับ
รุ่งเรืองมีลูกก็เป็นลูกที่น่ารัก
ขอบคุณหลายๆด้วยครับพี่น้องครับ
เป็น เป็นลูกที่ดีเป็นพ่อที่ดีเป็นดีนะมึงเอา
โ
โอเคไปกินเหล้ามาเข้ามาเนี่ย
เออดีแล้ว
ให้นวุฒิมีความสุขสุขภาพแข็งแรง
ป้ายังไง น้องสิพาไปทบทวนความหลังสิพาไปนั่งยังไง เดิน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  ไอ้อยู่เทิงน้องอยู่ตลาด เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง ไอ้ที่กูมากันเจอเสียงดัง มันก็เสียวทุกครั้ง ยามลมมันพังมันพังมันพัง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 
โอ้ยฮักสาวดำบ่ได้เจ้าองคงแม่ตาย